สวัสดีครับไทชิฮาเซกาวะนะครับ พอดีเมื่อกี้อัดไปแล้วมันเป็นโหมดแบบ slow motion ใน iPhone นะผมก็ไม่รู้ตัวอัดไปมันก็เสียงมันก็ไม่ตรงนะครับ ก็เลยมาอัดทับใหม่ อ่าก็ซื้อไปแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยวจะมาดูด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะพากย์เสียงไปให้ด้วย อ่าสองวันที่ผ่านมาเนาะ ก็คือราคามัน ขึ้นมาเยอะก็ผมก็เปิดมาก็ตกใจ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยห้าสิบ บาท เนาะ ก็ที่ผ่านมามันก็เพิ่งจะ lump sum ก็เพิ่งจะคืนทุนเออแบบกำไร แต่ตัว เอตัว DCA ก็กำไรน่าจะเยอะกว่าอยู่ แต่วันนี้ก็ซื้ออยู่ดีนะครับร้อยบาทเหมือนเดิมอ่าราคาปรับขึ้นมาอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน อืมราคาขึ้นเยอะอยู่ โอเค ซื้อไปแล้ว ใส่วันที่วันที่แปด ราคาหนึ่งแสนหนึ่ง เนี่ยขึ้นมาเยอะเลย จำนวนที่ได้ก็น้อยลง โอเคหนึ่งสองสาม <laughs> กำไร สิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไอ้ lump sum ก็กำไรเยอะอยู่นะเจ็ด เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยัง DCA ยังชนะอยู่เท่าที่เห็นเนาะ อืม เมื่อเทียบกับ lump sum ตอนแรกวันแรกเนี่ยในจำนวนเท่ากัน ก็กำไรอยู่ดี แต่ก็กำไรน้อยกว่าเกือบเกือบครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็เลยข้อดีของ DCA ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าผมได้ซื้อในราคาที่แบบ ถูกลงมาเยอะ มันก็จะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็สะสมในราคาถูกถูกกว่า แต่ว่าจำนวนที่ได้อะมันก็จะเยอะกว่าตอน lump sum ตอนที่ราคาแพงอยู่ราคาเดียว แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะ วันถัดไปเอ่อวันถัดวันหลังจากที่ lump sum ไปก็อาจจะราคาขึ้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้น lump sum ก็ ก็คุ้มกว่า แต่ผมเห็นว่าคริปโตโดยเฉพาะคริปโตเนี่ยมันมีผันผวนเยอะ ผมก็เลยคิดว่าถ้า lump sum ไปเนี่ยโอกาสที่ อนาคตมันจะราคาแพงมันน้อยกว่า ผมก็เลย DCA ให้ดู งั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะ DCA เรื่อยๆ สวัสดีครับ